Wish all the hashtags, likes
สวัสดีครับ นัทนะครับ แล้ววันนี้ขอไปทีกลับมา Unbox อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักหรือเปล่า <laughs> ก็วันนี้มีเสื้อมาอวดตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในราวนี้วันนี้เปลี่ยน วันนี้ไม่ได้นั่งเนาะขอยืนเพราะว่าเสื้อมันอยู่ที่ราวรู้สึกว่าการนั่งมันอาจจะทำให้แกะเปิดถุงลำบากอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้เลยนะฮะจริงๆก็ซื้อมาสักเกือบเกือบเดือนได้แล้วมั้งครับแต่ได้ยังไม่ได้เอามาเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะเราก่อนว่าจริงๆแรงบันดาลใจมันมาจาก <laughs> ไอดอลเกาหลีวงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นี่นะครับ ก็คือน้องเจ Enhypen นะฮะ เรามาดูกันเนาะว่าเสื้อที่เราซื้อมาคือตัวไหน ก็จริงๆเขาก็ทาง Prada เขาก็ใส่ถุงมาให้นะครับ ตอนแรกอะที่คอลเลคชันนี้ออกก็ไม่คิดว่าจะได้น้องมา เพราะตอนแรกมันไม่เห็นในเว็บอะแต่เห็นเห็นดาราเห็นเซเลบเกาหลีหลายหลายหลายคนได้ใส่ ก็เลยไม่ได้สนใจมันมาก แล้วก็ประกอบกับคือเดินเข้า shop Prada ก็ไม่เคยเห็นมันวางโชว์เลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันไม่เข้าไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตั้งแต่น้องเจใส่เนี่ย ก็คือรู้สึกอยากได้ขึ้นมา ก็เลยวันนั้นผ่านไปที่ Prada พอดีก็เลยเปิดรูปแกล้งถามเล่นๆ ปรากฏมีจริงนะครับ ก็เลยได้มานะฮะ พี่ เอส เอ บอกว่ามันแย่งกันมากๆเลย เขาก็เลยไม่ได้จัดที่ store เอ้ยไม่ได้จัดตัว ไม่ได้เอาออกมาโชว์ที่หุ่นหรือว่าที่แขวนข้างนอกให้ดูนี่ก็ถุงเป็นถุงของ Prada นะครับเนาะมันจะมีลาย Prada ถุงยาวนะพับได้ นี่ก็คือเสื้อนะครับ จริงๆเพื่อนที่ตาม ไอ จี นัทอยู่ก็จะเห็นแล้วแหละวันนั้นเอาวันนั้นเอามาใส่แล้ว ตอนที่ไปงาน Prada Outdoor ที่ที่ไอคอนสยามนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เอามาเปิดให้เพื่อนๆดู ที่ชอบหนึ่งคือเป็นเสื้อทรงฮาวายของ Prada เนาะ สีดำของมันแบบว่าดำเข้มมากแล้วนะก็ยังไม่มี Prada ที่เป็นลายนี้นะมีแต่ไอ้ Prada ที่เป็นลายสามเหลี่ยมที่เป็นโลโก้เดิมของ Prada นะครับ แล้วก็นั่นแหละแรงบันดาลใจหลักๆ คือมาจากน้องเจจาก Enhypen นะครับ ก็เลยทำให้ได้ตัวนี้มาเนาะ ตัวนี้ที่ซื้อมาเป็นไซส์ M นะครับ เพราะว่าจริงๆอยากตอนแรกอาจจะลองไซส์ S แต่มันไม่มี แล้วพอไปลองไซส์ L ก็รู้สึกว่าใหญ่เกินนะ มันก็จะใส่สั้นๆหน่อยนะ เหมาะกับใส่กางเกงเอวสูงหรืออะไรเงี้ยนะ ถ้าสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวสูง เราไม่อยากให้มันสั้นไปอาจจะต้องเพิ่มไซส์นะครับตอนใส่ก็จะประมาณนี้ติดกระดุม เนี่ยก็เป็นเสื้อตัวหนึ่งที่มันสนุกสนุกนะตอนนี้ แล้วก็ ปกติพวกเสื้อทรงนี้ของ Prada เขาจะออกมาเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็จะมี ตัวที่แบบลายมันแบบเจ๋งๆ สักปีละ หนึ่งถึงสอง ลายที่แบบเราเราคิดว่ามันน่าจะต้องเก็บ แล้วก็สามารถใส่ได้ยาวๆเลย เพราะมันไม่ มันไม่ค่อยเอา แต่แบบเหมือนต่อให้เอากลับมา rerun เอากลับมา repeat ใส่ใหม่ มันก็ยังรู้สึก cool ได้นะครับ อันนี้คือด้านหลังเนาะ แล้วมีความลูกเล่น มีความสีชมพู สีเหลือง สีดำ เก๋ๆแล้วปกติเราเป็นคนชอบเสื้อสีพื้น สีหมายถึงว่าสีดำอยู่แล้วเนี่ย พอมันมีลายเข้ามามันก็ดูสนุกมากขึ้น นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้น่าจะยังพอหาได้คิดว่านะครับ เพราะมันยังไม่เปลี่ยนคอลเลคชัน อาจจะต้องลองไปเข้าไปถามที่ช็อป Prada ดู ก็สำหรับ เสื้อ Prada นะครับ ที่เป็นฮาวายตัวนี้เนาะ ก็ review ประมาณเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นัดเพิ่มคอนเทนต์อะไร หรือว่าอยากรู้คอนเทนต์อะไรที่คิดว่านัดสามารถหามาได้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆ ที่นัดเคยรีวิวสินค้าชิ้นอื่นๆของทั้ง Prada เอง หรือว่าจะเป็นพวก Gucci Dior หรือสิ่งของที่นัดใช้นะ ก็ลองเข้ากลับไปดูในใน history ได้เลยนะครับ ในวิดีโอนัดก็ลงไว้พอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นัดด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ